โอเคครับผม สวัสดีกับท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำอีเวนต์ใหม่ของเกม Free Fire นะ ก็คือสมบัติลับวันอีสเตอร์นั่นเองนะครับ ก็ ที่ผมมาทำช่วงนี้ก็เพราะมันเป็นแบบว่ามันได้มีกิจกรรมใหม่แล้วก็แบบต้องบอกว่าส่วนมากกิจกรรมอื่นๆมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วก็ไม่น่าทำนะ ผมก็เลยไม่ได้ทำเท่าไหร่นะครับ ก็เลยมาเริ่มทำอีเวนต์ใหม่ก็คือเริ่มวันนี้นี่เองนะครับ ก็เป็นวันที่สองนะครับ เออ เริ่มวันที่สองก็จะหมดวันที่แปดนะ แล้วมันบอกว่าอะไรอ่ะ แบบธรรมดาจะการันตีเก้าครั้งนะครับ แล้วก็พิเศษจะการันตีสามครั้งนะ เออ อันนี้คือผมไม่ชัวร์นะครับ ว่าต้องคิดกันแบบว่าคิดเลขกันเท่าไหร่อ่ะ เพราะผมไม่รู้ว่าทุกครั้งที่เราสุ่มอ่ะเลขมันจะเพิ่มหรือเปล่านะครับสำหรับสมบัติลับวันอีสเตอร์เอกแล้วผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือสุ่ม สุ่มหรือว่า ต้องบอกว่ามันมันสุ่มอ่ะ ส่วนมากมันจะมีสุ่มไง สุ่มแล้วมันจะมีของขวัญที่เราจะได้ใช่ไหม แต่ผมไม่รู้ว่าอันนี้มันสุ่มหรือตารางวะ ผมก็ไม่ชัวร์นะครับว่ามันเป็นแบบสุ่มหรือแบบตาราง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ถ้าถามว่าการคำนวณถ้าเก้าเพชรหรอ เก้าเพชร อย่างไงเก้าเพชรก็คุ้มกว่าปะ ความรู้สึกผมอะ เพราะเหมือนมันจะลดแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แค่ครั้งแรกครั้งเดียวใช่ไหม เออ ถ้างั้นผมว่าเก้าเพชรน่าจะคุ้มกว่านะครับ เออ แต่มัน แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เออ แต่คง อันนี้ผมก็ลองหาของรางวัลในการกดมันก็ไม่น่าจะมีอะไร งั้นก็แบบว่า เออ น่าจะเป็นตารางนี่แหละ เออ นะ เออ แล้ว แล้ววันนี้ผมก็จะมาเล่นในโทรศัพท์นะครับ เพราะผมในคอมผมลบ ผมลบไอ้นี่ออกทิ้งนะครับ เพราะผมจะอัปเกรด อัปเกรดคอมนะ มันก็ เลยแบบว่ายังไม่ได้เตรียมพร้อมเท่าไหร่ ไม่เป็นไรครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ช่องแรกนะครับ โอ้โห ได้ skin ปืน อ๋อ มันบวกเรื่อยๆนะครับ เออ คือถ้าแบบว่าถ้าเรายิ่งกดมันก็ยิ่งบวกเรื่อยๆนะ โอเค งั้นผมว่าผมกดตรงนี้ยาวเลยดีกว่านะ ไหนๆเราก็กดธรรมดาแล้วไง เออ ผมว่าน่าจะกดยาวๆแบบว่า เอ้ย ไม่ใช่ยาวๆ ผมก็จะกดธรรมดายาวไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะได้นะครับ โอ้ย โอเค ได้ skin skin สัตว์มา แต่ผมมีหมดแล้วนะครับ คู่หูอะ <laughs> แล้วก็ได้สเก็ตบอร์ดมานะครับ ตอนนี้ก็เหลืออีกสี่ช่องเท่านั้น โอ้โห ได้ที่กระโดดร่มมานะครับ แล้วก็มาที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชร โอ้โห ถือว่าจบสกอร์ได้อย่างค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับ คือผมได้ ต้องบอกว่าได้ ได้ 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 ได้ก่อนหมดตารางอ่ะ เออ ได้ก่อนหมดตารางนะครับ เฉลี่ยจากการคำนวณของผมก็หมดไปประมาณ แปดร้อย เอ้ย เออ ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ กว่าเพชรนะ ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ กว่า เพราะผมคำนวณไว้แล้วนะครับ เออ ผมมีบวกเครื่องคิดเลขข้างกายไง ผมก็เลยบวกได้ทันท่วงทีนะครับ ถามว่าชุดนี้มันดีไหม มันเหมือนเป็นชุดของออร์แกนิกตอนนั้นมากเลยนะครับ เขาเรียกว่าอะไรวะ เป็นชุดของออร์แกนิก แบบออร์แกนิกที่ใส่หมวกอ่ะ เออ ไอชุดน้ำเงินแล้วก็ชุดแดงอ่ะ แต่รอบนี้มันแบบ มันแบบ มันเหมือนมันเอามาเปลี่ยนให้เงาเงาวับขึ้นอ่ะเออแล้วก็เติมหูกระต่ายไปนะผมรู้สึกอย่างนี้นะเออแต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นรู้สึกไงมันเหมือนของชุดออร์แกนิกมากนะครับสำหรับผม แต่มันก็ไม่ได้แย่นะครับเออก็ดูดิมีรอยงงรอยเงาเหมือนชุดเสื้อกันฝนนะเออนะเออผมว่ามันน่าสนใจผมก็เลยที่จะมาทำสำหรับอีเวนต์นี้นะครับแล้วก็ใช้เพชรไม่ถึงพันหนึ่งไม่ใช้ไม่ถึงพันเพชรด้วยนะก็ถือว่าจบสกอร์ได้ค่อนข้างไวนะครับถ้าถามว่าสุ่มแบบไหนดีกว่าผมแนะนำเก้าเพชรครับเออแนะนำธรรมดาดีกว่านะเผื่อเราได้เสี่ยงดวงแต่ถ้าแบบเสียหมดเลยก็โชคร้ายนะครับเออแต่ก็ถ้าถามผมก็ธรรมดาน่าจะดีกว่านะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้า